ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมนั่งรถไฟนะครับ ซึ่งชื่อ map เนี่ยมันก็ชื่อว่านั่งรถไฟนะฮะสำหรับ map นี้เนี่ยก็จะเป็น map ที่เราต้องนั่งรถไฟไปเรื่อยๆนะครับแบบไร้จุดหมายนะฮะซึ่งตู้รถไฟที่เรานั่งก็จะเป็นรถไฟชั้นสามนะฮะ ซึ่งก็จะมีพัดลมนะอยู่ข้างบนรถไฟนะฮะ แล้วก็ ตัวของดีไซน์ของ map ทำออกมาได้ดีสุดๆเลยนะฮะเพราะว่าเอ่อทั้งตัวเบาะตัวหน้าต่างตัวเอ่อภายในดีไซน์ตัวรถเนี่ยเหมือนจริงมากนะฮะเหมือนกับของจริงเลยนะเราสามารถกดเปิดปิดประตูตรงนี้ได้นะนี่ประตูตัวเปิดปิดตรงนี้นะเปิดปิดประตูได้นะแล้วเราก็สามารถเดินข้ามตู้ไปได้นะนี่เราก็เดินข้ามตู้มาอีกฝั่งหนึ่งนะซึ่งตรงนี้ตู้รถไฟตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้าด้วยนะฮะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็เอ่อตู้นี้ก็จะเหมือนตู้ที่แล้วเลยนะฮะก็เป็นตู้ที่เป็นเบาะสีฟ้านะแล้วก็เราก็เดินข้ามมาอีกตู้นึงนะ ซึ่งถ้าเรามาลองดูตรงนี้นะตู้นี้ก็จะมีความพิเศษนิดนึงนะฮะตรงที่ว่าเอ่อตัวนี้มันสามารถเล่น เอ็กซ์ โอ ได้นะนี่ไหมกด เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ได้ แต่ว่าตัวส่วนของหน้าต่างก็ไม่สามารถเปิดปิดนะก็จะเปิด อา ไว้อย่างนี้นะสำหรับหน้าต่างนะ แล้วก็เราเดินข้ามมาอีกตู้หนึ่งเป็นตู้พิเศษนะฮะเป็นตู้สุดท้ายนะเป็นท้ายตู้เลยนะก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นตู้ขนของนะแล้วก็จะมีที่นั่งโบราณด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเปียโนนะเราสามารถกดเปียโนเล่นได้นะคะให้เราเข้ามานั่งนะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นนี่นะท้ายตู้นะก็จะสังเกตถึงรางรถไฟนะแล้วก็พื้นหญ้านะฮะที่เราจะได้เห็นในท้ายตู้นะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปนะซึ่งตู้ตู้นี้เนี่ยเป็นที่เป็นตู้พิเศษเนี่ยก็มีประตูด้วยนะซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นตู้รถไฟที่อ่าเป็นตู้เก็บของนะฮะซึ่งนี่ก็คือหน้าตาของตู้เก็บของนะฮะที่เอ่ออยู่ท้ายสุดของขบวนรถไฟนะฮะก็เป็นชั้นสามนะฮะแต่ว่าเป็นแบบว่าตู้เก็บของนะ ซึ่งเราก็จะไปเนี่ยบนสุดเลยนะฮะของขบวนรถไฟนะซึ่งผมจะไปดูกันนะว่าขบวนรถไฟบนสุดเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ let's go ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่เอ่อตู้แรกของขบวนรถแล้วนะซึ่งเดี๋ยวเราจะลองออกไปดูนะว่าเป็นยังไงนะเราจะมาแค่ได้แค่นี้นะซึ่งก็เป็น จี เอ สี่ห้าสี่ห้านะฮะทำขบวนนะ จี เอ สี่ห้าสี่ห้านะที่วิ่งทำขบวนนะ ซึ่งข้างทางเนี่ยก็จะเป็นถนนนะซึ่งวิวเวลาเราปิดประตูเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นวิวที่เอ่อปิดประตูนะแต่ปิดไม่สุดนะฮะ
ปิดไม่สุดนะ
<laughs> ปิดปิดไม่สุดนะซึ่งเอ่อตู้ขบวนทุกขบวนเนี่ยก็สามารถนั่งได้นะแล้วก็จะมีแอนิเมชันท่านั่งของมันนะอ่ะอย่างเช่นอันนี้นะผมก็นั่งตู้นี้นะผมนั่งเป็นท่าที่สี่ท่าที่สามนะท่าที่สามทำไมมันแปลกจังเลยท่าที่สามมันมันทำท่าอะไรของมันเนี่ย ท่าห้าที่เจ็ดก็นอนนะฮะท่าที่สองก็นั่งเฉยๆนะฮะซึ่งก็จะมีเยอะแยะมากมายนะที่ อาจจะเป็น Easter egg ลับๆสำหรับแบบนี้นะซึ่งผมยังไม่รู้ว่ามี Easter egg อะไรหรือเปล่านะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ออกมาได้นะครับว่าจะเป็นคลิปแนวไหนนะคลิปรถไฟหรือคลิปรีวิวอะไรต่างๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบุยบุย